สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการระบบหลักประกันสุขภาพไทยที่คนไทยต้องรู้ครับ และเรื่องต่อไปที่เราต้องรู้ก็คือระบบหลักประกันสุขภาพของประเทศไทยเราครับ และผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราเช่นเคยเป็นใครที่ไหนไม่ได้ครับ รองศาสตราจารย์ดรสมใจพุทธาพิทักษ์หนครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ระบบหลักประกันของประเทศไทยเราเนี่ยครับด้านสุขภาพมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะจริงๆตอนนี้นะคะที่นับอยู่เนี่ยจะมีสามระบบใหญ่ๆค่ะระบบแรกก็คือระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เราจะโฟกัสกันในในโมดูลนี้นะคะ
ครับผม
ระบบที่สองก็คือระบบประกันสังคมค่ะและระบบที่สามก็คือระบบของสวัสดิการรักษาพยาบาลของข้าราชการค่ะ นอกจากสามระบบใหญ่เนี่ยครอบคลุมคนเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยยังจะจะมีระบบเล็กอื่นๆอีกบ้างนะคะเช่นระบบของเอกชนหรือว่าในเรื่องของ ระบบประกันสุขภาพอื่นๆเล็กๆนะคะซึ่งครอบคลุมคนไม่เยอะมากค่ะอาจารย์
แล้วแต่ละระบบเนี่ยมีความแตกต่างมีความคุณลักษณะอย่างไรบ้างครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนไปทีละระบบก็ได้นะคะอย่างระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอะค่ะระบบนี้เกิดขึ้นภายใต้พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยด้วยความเชื่อว่าสิทธิในการได้รับการบริการสุขภาพเนี่ยเป็นสิทธิของคนไทยทุกคนเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย รายจ่ายของการที่จะมาเนี่ยจะมาจากภาษีอากรของเรานะคะแล้วก็ครอบคลุมตอนนี้ระบบเนี่ยครอบคลุมคนอยู่ทั้งหมดร้อยละเจ็ดสิบสี่ของประชากรทั้งหมดเลย ใครบ้างที่มีสิทธิ์ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะก็คือคนไทยทุกคนที่มีเลขสิบสามหลักแล้วก็ไม่ได้อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติประกันสังคมหรือสวัสดิการรักษาพยาบาลของข้าราชการนะคะจะเป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินี้เอง ทีนี้ ในส่วนเหล่านี้ค่ะมันก็อาจจะมีความแตกต่างกันในในแต่ละสิทธิ์นะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นหลักประกันสุขภาพตัวนี้ก็ครอบคลุมทั้งการดูแลทั้งผู้ป่วยนอกแล้วก็ผู้ป่วยในด้วยอะค่ะค่ะ ทีนี้ อันที่สองที่มี ผู้ที่รับใช้สิทธิ์เนี่ยรองลงมาก็คือสิทธิของประกันสังคม หน่วยงานที่ดูแลตรงนี้เมื่อเมื่อสักครู่นี้ได้เรียนถึงไอ้หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะหน่วยงานที่ดูแลก็คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติขณะที่ของประกันสังคมเนี่ยหน่วยงานที่ดูแลก็คือสำนักงานประกันสังคมอะค่ะซึ่งขึ้นอยู่กับกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม ครอบคลุมบุคลากรที่เป็นลูกจ้างและพนักงานของเอกชนนะคะทั้งหมดเลยแต่สวัสดิการตรงนี้นะคะไม่รวมครอบครัวค่ะ หมายถึงว่าครอบคลุมเฉพาะผู้ที่ได้รับสิทธิ์อย่างเดียว
ครับผม
ตอนนี้นะคะเงินที่ได้จากเนี่ยจะแตกต่างจากระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่ได้รับจากงบประมาณ ส่วนที่อยู่ในกองทุนประกันสังคมเนี่ยจะมาจากสมทบอะค่ะสมทบจากรัฐนายจ้างและลูกจ้างฝ่ายเราเท่าๆกันเลยนะคะประมาณร้อยละห้าของเงินเดือน คำนวณจากค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับในวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ ตรงนี้จึงเป็นที่มาของกองทุนตัวนี้แล้วก็
ครับผม
โรงบริการก็จะเป็นบริการผู้ป่วยนอกแล้วก็ผู้ป่วยในทันตกรรมคล้ายๆกันกับของของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ จะมีความแตกต่างกันอยู่ในสองระบบนี้ในส่วนของการที่จริงๆค่าใช้จ่ายอะค่ะมามาจากการเวลาจ่ายไปเนี่ยจะเป็นการเหมาจ่ายรายหัวเหมือนกันเพียงแต่ว่าในระบบประกันสังคมเนี่ย ผู้ผู้ประกันตนเนี่ยสามารถจะไปใช้บริการที่โรงพยาบาลของรัฐหรือเอกชนคู่สัญญาที่ขึ้นทะเบียนในกับสถานบริการในเครือข่าย เช่นเดียวกันนะคะก็คือขึ้นทะเบียนที่ไหนต้องไปใช้บริการที่นั่นทั้งประกันสังคมแล้วก็ทั้งระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ ทีนี้ระบบที่สามที่ตอนนี้ถูกกล่าวขวัญกันมากขึ้นนะคะว่าได้รับสิทธิ์มาก จะเป็นเรื่องของระบบสวัสดิการรักษาพยาบาลของข้าราชการค่ะอันนี้ครอบคลุมข้าราชการ แล้วก็ครอบครัวนะคะแล้วก็บุตรด้วยประมาณครอบคลุมคนอยู่ประมาณร้อยละเจ็ดของประเทศอะค่ะ อันนี้ก็มาจากภาษีอากรเหมือนกันนะคะด้วยความเชื่อที่ว่าอันเนี้ยคนที่ทำงานของรัฐเนี่ยจะได้ต้องได้รับสวัสดิการ อันนี้ก็จะจะมีลักษณะที่แตกต่างกันตรงที่ว่า คนที่ได้รับสวัสดิการเนี้ย นอกแล้วครอบครัวเนี่ยนะคะจะสามารถจะไปใช้บริการได้ที่สถานบริการของรัฐ ได้ทุกแห่งเลยทั้งบริการผู้ป่วยนอกแล้วก็ผู้ป่วยในด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้เราก็ได้รู้เรื่องของระบบประกันสุขภาพของประเทศไทยกันไปแล้วครับ ในตอนหน้ายังมีเรื่องของระบบหลักประกันสุขภาพไทยที่คนไทยต้องรู้อีกมากมายครับ วันนี้ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรสมใจพุทธาพิทักษ์ผลมากครับที่มาให้ความรู้กับเราครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันในตอนหน้าครับ